ปลาตะโกไซส์โลครับเมื่อกี้ผมแย่งตาเนกวัด1แต้มของผมแล้วครับตาเนก <laughs> โอเคของปลาตาเนกเนาะ1แต้มนำผมแล้วนะครับผม โอเคผม อุ้ยลึงโหสุดยอด โอ้ยลึงโลร่วมโล8 ขีด ก็ว่าแล้วไม่เหมือนไอ้โก้วะ ลึงกินแล้วครับโอ้โห แสงปลา ตัวนี้ ก็อันนี้ครับสวัสดีครับเพื่อนๆนะเวลาตอนนี้3 โมงตรง พอดีผมมาหาน้าเนกได้ประมาณบ่าย 2แล้วครับ แล้วก็ จะเมาลอกครับ จากน้าเนกเพราะเอาให้น้าเนกไปซ่อมลอกเพราะว่าตัวแต่งเสียงมันไม่ค่อยดี <coughs> ตอนแรกคิดว่าเราจะไม่ถ่ายทำคลิปเนาะ แต่ที่เราถ่ายทำคลิปนี้เพราะว่า เราจะวัดกันเลยครับ2 คันกับน้าเนกนี่ อาบู บิ๊กเกมครับกับไฮเทส2 คัน คันไหนจะกินมากกว่ากันนะครับนี่ฮะ เราต่อให้เขาตีก่อนเบ็ดก่อนเลยนะเดี๋ยวเขาจะเอาสปินขึ้นมานะ จริงๆผมเวลานี้ผมต้องไปขายของแล้ว แต่ตอนเนี้ยเราก็แฟะมาละกันแล้วครับ นั่ง <laughs> นั่ง
ดีครับ
นี่ฮะให้เขาตีก่อนเบ็ดก่อน โอเค คลิปนี้เฉพาะกิจนะครับผมโอ้โหตีไป ตีแค่นั้นนะโอ้โหไม่ได้กลางไม่น้ำตรงไหนเลยปลาจะกินไหมเนี่ย นี่คลิปนี้เป็นคลิปเฉพาะกิจนะครับที่เรา ทำไว้
ทำไว้เป็นอนุสรณ์
ใช่ครับนุสรณ์ <laughs> นึกคำพูดไม่ออกครับนี่ฮะ เดี๋ยวเรานัดไก่วราชไว้ไก่วราชบ้านอยู่ตรงข้ามเนี่ยไม่ยอมมาหาเราสักทีน่าจะมาหาเราละ แต่ว่าดูกันว่าเป็นยังไงกันว่าใครจะชนะครับใครนะครับเราจะขึ้นเป็ด2 คันคือคันผม2 คันนี่ฮะเมอร์เมดแดงทองกับอาบูเรเทสเนาะ กับอันนี้บิ๊กเกม เงือกกับเฮริเทจเป็นการตัวแต่ง กับ ของนาเนก บิ๊กเกม อาบูบิ๊กเกมครับเงือกเหมือนกัน2 คันว่าใครจะหมั่งเอา2 คันนี้เอาหลบเลยนะหลบเลยนะไม่งั้นฟาวนะครับ
ลบครับ
ตอนนี้อยู่ที่สัพยานะผมลืมบอกไปครับผม หมายดังสัพยาหมายท่าตีไก่ ข้างๆนี่เป็นแพของไก่วัดลาดนะครับนี่ ฮะเรามา2 คนแล้วก็มาน้องโรดด้วยฮะ น้องโรดนี่ก็เป็น FC การตกปลาเลยครับผม นี่ฮะ
สีลปา
FC การตกปลาเพราะว่าเขาไม่ตกปลาแต่เขาจะมาเราด้วย เพราะเขามีที่ดิ้งแดงๆดังนะ <laughs> นี่ครับนี่ฮะ
นี่ครับ
โรด
รถสีแควแห่มังกรพระพรเพชรประเดชปากน้ำโพครับ
โรด โอ้โห ฉายาใหญ่ฉายายาวมาก <laughs> ฉายาโรดเราตะแล้วครับนี่ฮะ โอเคเดี๋ยวเรามารับชมกันนะครับเสียงผมอาจจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่เนาะเพราะตอนนี้
กินไปหลายแก้วแล้ว
ใช่ครับ นี่ฮะโอ้โหจะกลัวดำเลยขนาดนั้นนะคุณอเนกนะครับ เดี๋ยวมาวัดกันเลยสองคันว่าเป็นไงบ้างตอนนี้เพื่อนๆนะจากสัพยาก็มาตกปลาเยอะมากครับ อยู่ฝั่งตรงข้ามท่าตะโมนเนาะฝั่งนั้นเป็นบ่อแพครับเนี่ย เราก็ว่างๆแล้วก็มาลองกัน เรามาดูกันนะฮะว่าเป็นยังไงก่อนครับ เรานัดกับไก่วราชไว้ เที่ยงมาหาเรา4 โมงเย็น มาไงครับไก่วราช โอ้โห ทำไมโอ้โห ฮะ ก็10 กว่าตัวแล้วครับผมสวาย มาเลยครับลงมาเชิญครับเชิญครับ นี่ฮะโอ้โห เราถ่ายวีโอประจานแล้วนะว่าเขามาช้านะครับไก่วราช มา ลงมาเลยครับ นี่ครับไก่วราชนะครับเจ้าถิ่น ไม่ใช่เจ้าถิ่นจะอินได้ไหม โอ้โห ทำไมเดี๋ยวนี้แต่งตัวเป็นชาวนาจังเลย <laughs> โอ้โห ไม่เจอนานนะครับ อ้วนกันเดิมไหมเนี่ย
อ้วน
อ้วน
ตัวดิโอ้ย
นี่ฮะ
ตกปลาแล้วยี่สก
อันนี้ อันดับหนึ่งของสัพยานะครับไก่วัดลาดนี่ครับคือถ้าเรื่องเหยื่อต้องให้เขาครับแต่ถ้าออกจากสัพยานี่ไม่มีเหี้ยอะไรเลยนะครับ
ออกพยาเมาอย่างเดียวอ่ะ
ออกสัพยาไม่มีเหี้ยอะไรครับ
เมาอย่างเดียว
เมาอย่างเดียวครับผม แต่ถ้าอยู่สัพยาต้องให้เขาครับเหยื่อเขาอันนี้อันดับหนึ่งเลย
ครับ
ยอมรับเลยครับเนี่ยใช่ไหมครับคุณอเนก
ใช่ครับ
ใช่ครับถ้าออกสัพยานะครับ
ตอนนี้เขากำลังตื่นคนครับ อย่าเพิ่งจะไปทักเขา
ถึง
ได้กี่ตัวแล้ว
นะ
ฮะ
3-4 ตัวเอง
ปลาอะไร
ปลาตะโกกนี่น้อย นี่นะ
พื้น
เขานี่ครับ นี่ครับเขาอันดับหนึ่งจริงครับผมยอมรับจากสัพยาใช่ไหมครับ ไก่วราชมองกล้องหน่อยครับผม ใช่ไหมครับอันดับหนึ่ง แต่ถ้าออกจากสัพยานะไม่มีเหี้ยอะไรใช่ไหมครับ
ฮ่าฮ่าฮ่า
ผมเมาอย่างเดียว
เมาอย่างเดียวครับ
ชัวร์ที่หายครับ
วันนี้เราจะวัดกันสองคันครับ
นี่ฮะ มา
ใครจะเป็นหนึ่ง
ครับใคร
ในตองอู
ในตองอูนะครับนี่ผมวัดกันนะว่า เราเล่นกติกาว่า สองคัน ว่าใครจะหมาในตองใน ว่าใครจะหมากว่ากันเนี่ยบิ๊กเกมบิ๊กเกมนี่ บิ๊กเกมสองคันกับเฮริเทจนี่เฮริเทจ
ไปยืนฟังเลย
นี่ฮะ ไม่มาเฝ้าสัพยาเลยป่า
ไม่ไหว
ไม่เอานะ มันไกลเนี่ย
แค่เล่าใครเดี๋ยว
แก้วเราผม
ไป
เมื่อกี้นี้ตาเนกศัตรูคู่คาดปั้นเหยื่อผมนะครับ <laughs> ถ้าปลาไม่กินนี่ก็ต้องเขาต้องเอาใส่ยาอะไรลงไปแล้ว จริงๆนะฮะชั่วร้ายมากเลยแผนการเขานี่นะฮะ ผมจะปั้นเหยื่อเองเขาไม่ยอมให้ผมปั้นเหยื่อให้นะฮะ <laughs> เขาปั้นให้ผมเมื่อกี้เนี่ยแอบใส่อะไรไว้ว่าหรือเปล่าก็ไม่รู้เนาะ นี่ฮะ ก็เมื่อกี้นี่ฮะตาเนกก็ปั้นเหยื่อผมผมจะปั้นเหยื่อเองก็ไม่ยอมปั้นให้นะครับ เราดูกันว่าเหยื่อตัวนี้จะโดนยาหรือเปล่า <laughs> ผมขอปั้นใหม่ ชั่วจริงๆโอ้
กูเอาข้าวมากินดีกว่า
นี่ครับปลามันกินช่วงประมาณร่องน้ำนะฮะสัปยาถ้าเราตีไกลๆ เอาดูร่องน้ำนะ ร่องน้ำกินร่องน้ำไกลๆนะครับ เราจะตีต้องให้ไกลเดี๋ยวรู้ว่าผมตีถึงไหม คือถ้าตรงเนี้ย ถ้าเราตีไม่ถึงร่องน้ำปลาเขาก็จะไม่ค่อยกินครับ เพราะว่าฝั่งนั้นต้องตีใกล้ครับ ฝั่งมันได้เปรียบกว่าเราครับฝั่งท่าตะมูล เอาขนาดริมฝั่งเลยป่ะครับผม
แต่คู่ เนี่ยไอตัวเนี้ยตีเงียบ
นี่ฮะดู ด้วยดูด้วย
ไอตัวเนี้ยตีเงียบกว่าอีก
นู่นนะครับโอ้โห ฮะ
ไอตัวเนี้ยตีเงียบกว่าอีกผมล้างให้อ่ะ
ตีเงียบเนาะ เออตัวนี้ตัวเงียบมากเลยตัวนั้น
ไอ้นี่แหละลูกแป๊ก
แป๊กห่อที่หายเลย
ซื้อมาจะแพงเลยขายต่อไหม
เอาดิ เอาสัก5,000 5,800พอ
มีกระติบข้าวเหนียวด้วยนะเนี่ย
ขายก่อนนะครับ
โอ้พอดีเลยเนี่ย อ้าวไม่มีช้อนมาเนี่ยพี่ อ้าว
ปลาตะโกกไซส์โลครับเมื่อกี้ผมแย่งตาเนกวัด1แต้มของผมแล้วครับตาเนก
เปลี่ยนอารมณ์ด้วยวะ
<laughs>
เหี้ยลมพ่นอะไรอ่ะ
โอเคของปลาตาเนกเนาะ1แต้มนำผมแล้วนะครับผม โอเคผม0แต้มนะเดี๋ยวมาดูต่อตัวโลครับโยนลงน้ำไป
นี่
โยนน้ำไปนี่ครับ ผมไล่เขาไปตีเบ็ดเขาบอกว่าชนะอยู่แล้วหยามมากๆเลยโอ้โหจริงนะชั่วชิบหายเลย <laughs> เขาบอกว่าเขาชนะอยู่แล้วนะครับเขานำ1-0ละ ผมยังไม่นำเลย <laughs> นี่ฮะ
อ๋อถ้าขาย
ตกปลา ฮะ
เฟอร์นิเจอร์ดีเฉย
เฟอร์นิเจอร์ดีอะโอ้ยจัดไป จริงเลย ดูเขาปั้นเหยื่อฮะดูเขาตีฮะ ตีใกล้ๆอ่ะตีแค่ข้างหน้าไม่ได้ตีไกลกับผมเลย แต่ปลาแต่โกมันมากินใกล้ๆครับ <laughs> ดูฮะนี่สับยาน้ำแดงนะ
หิวข้าวไหมเนี่ย
กินข้าวเหนียวตอนนี้เห็นหมดเลย
เรามาดูท่าตีของตาเนกนะครับว่าเขาจะตีไกลขนาดไหนฮะท่านี้ต้องตีไกลนะถ้าต้องตีให้แบบ
บอกฝั่งนู้นมีเรืออวานซื้อหมาล่าซื้ออะไรพายเรือข้ามมาเลย
แนวเรือเลยนะครับ เนี่ย แต่เขาตีแค่ประมาณ10
นะ
เมตรเองอะโอ้โหแต่ปลากินเขาด้วย
มันมีเรือไหมเหรอพี่ต้น มีเรือนี่หว่า
เรือจะพงจังหวะเรือส้มอะใช่ไหม
ให้ไอ้ต่องซื้อหมาล่าข้ามมาดิ ให้มันพายข้ามมาแป๊บเดียว
ได้ก็บอกมันดิ
พี่มีเรือนะ ไอ้นุ้งขายอยู่นะตอนเนี้ย
บอกดิ
เอาหมาล่ามา200
ส่งให้ด้วยดิเวอรี่
พายเรือข้ามมาหน่อยนะ
ดูครับดูท่าตีท่านี้ครับเนี่ยโอ้โหนี่ฮะ นี่มีการถอยใจเลยโอ้ตีมันตีกอล์ฟโอ้โหยืดเลยโอ้โหจริงเลย นี่ฮะโอ้โหมีการยืดเลยโอ้โหมีการโอ้โหมันตีกอล์ฟเลยนะโอ้โห ดูวงสวิงโอ้โหแค่นี้ครับดู ตรงไหนเอ่ย โอ้โหแค่นั้นอะโอ้โห
เราตีแค่พอปลากินครับ
โอ้
ไม่ธรรมดาละ
โห โอ้โหดีครับพอมากินมีการไอ้หายใจเฮือกเลยนะมันตีกอล์ฟเลยนะจริงฮะ
เดี๋ยวเอาคลิปนี้ส่งให้หนูเลยนะหนูจะให้อีทีเจดู
เจวงสวิงเลยไปก่อนเลย
ว่าวิ่งอีเจเจต้องใช้
หมุนตัวเจหมุนตัวด้วย
ละ
ใช่หมุนตัวต้องใช้12ฟุต
วันละเจ้าอีทีเจมาตกสบายาได้มันใจ
อีเจเจต้อง 12 ฟุต
นี่แหละเมื่อก่อนมันตกอยู่ที่ท่านี้แหละ
ท่านี้นะ12 ฟุตอีเจเนี่ย
มอมเหล้าอีทีเจทีได้
หัวทิ่มลงไปทำไมมึงแทนที่เอาหัวขึ้นไปข้างบน
เนี่ย
นี่ครับ
มึงนี่ก็ฉลาดจริงเนาะตายเนาะ
EP พิเศษสงสัยเราคงต้องเลิกลาเท่านี้นะครับเพราะว่า แฟะมาละเลยหมดแล้วครับ
โอ้ยพี่ต้นมึงทับกับมึงไปฟักอะไรไม่ได้เลยมึงจะนอนอะไรทั้งหนา
คนถ่ายนี่แหละแป๊ะสุดแล้ว
แฟะมาละแล้ว
วะเนี่ย ดูฟันกูดิอะ
เบเสร็จคุณอเนกศึกษาชนะผมด้วยสกอร์2-0นะครับ
ก็สมควรอยู่หรอกสภาพเนี้ย
เลย สภาพมึงก็ไม่ได้พี่
สภาพไม่น่าชนะใครหรอก
ฝากไว้ก่อนโอลาน
ต้นลุกต้น
ฝากไว้ก่อนโอลาน
เอากิน
เดี๋ยวมาดูปลานะว่าเราแพ้เพราะอะไร
คนเหี้ยเลย
เราแพ้เพราะว่าเขา
เมาง่ายพี่ต้นอ่ะ
ปั้นเหยื่อเราไม่ดีให้เราไม่ดีแล้วดีไม่ดีแล้วเขาก็ใส่
เขาหาว่าพี่นะเนกบ้านเหยื่อไม่ดีใช่เหรอ
ลูกเหม็นครับ
มึงมันชั่วแพ้ชวนตี
โอ้โหคุณอเนกโคตรขี้โกงอ่ะ
กูเชื่อตาเนก
คลิปนี้ขี้โกงผมมากครับนี่ให้ดูปลาครับ ปลารวมได้ประมาณสักตะโกกตัวประมาณเกือบโลสัก 6-7 ตัวครับแต่ของตาเนกเขาได้2ตัว
เหี้ยเว้ยมันบอกว่า วันไม่ต่ำกว่า 5,000ไอ้เหี้ยพอกูจะไปบอกว่ามึงไม่ต้องมา
ผมมาได้ตัวหนึ่ง เนี่ย
มึงไปแน่
เลยโกกนะครับ ตัวดีๆอ๋อกี่ตัว 3 4 5 5ตัวครับมองไม่6ตัวฮะ
เนี่ยครับบาท แม่งชั่วโมงกว่าถึง กวนตีน
5ตัวตะโกก สวยาตอนนี้ก็น้ำไม่ค่อยมีเท่าไหร่นะครับ
บอกให้พี่โรถ้าพี่โรเป็นอย่างเงี้ย
ก็เก็บปลาเก่าไว้ก่อนต้องรอให้น้ำใหม่มาครับ
กูรู้ตายพี่โรชอบเปิด
ถึงจะกินปลาใหม่ได้เนาะ แต่เพื่อนๆนักดูปลาก็มาตกกันเยอะเลยครับเนี่ย
ไม่แฮกไม่เฮิร์กมึงก็เปิดนะขโมยของตายพี่โร
อันนี้คือแพตะไก่นะฮะแพนะเอ แล้วส่วนตรงข้ามคือท่าตะโมนคนเยอะเลยท่าตะโมนครับ ได้ข่าวเมื่อวานปลากินดีครับ เพื่อนๆนักดูปลาก็เลยมาเฝ้ากันเยอะเลยฮะ ท่าตะโมนเนาะ
เนาะเนี่ยเนาะ
นี่ฮะ
อีฟิวถ้ามันคิดจะไปอย่างเงี้ยมันก็ต้องรับได้เว้ย
โอเคครับเดี๋ยวผมขออนุญาตจบตอนพิเศษไว้เท่านี้นะครับตอนพิเศษ
มันเป็นเพื่อนหนูแล้วหนูไม่นิสัยแบบอีฟิว
โอนมา
มันไม่ อีฟิวอ่ะมันไม่ใช่ผู้หญิงแบบว่าเหมือนคนทั่วไปเว้ย
ตอนพิเศษชื่อว่าตอนอะไรครับ
กูรู้จัก
นะ
คุณธเนกชื่อ
แล้ว
รู้ใช่ปะ
ตอนพิเศษชื่อตอนอะไรครับผม
มันนิสัยประมาณหนูเลยนะพี่โรด
ตอน
ตอนอะไรครับ
ถ้ามันจะคิดอย่างเงี้ยมันต้องรับได้
ศึกแห่งศักดิ์ศรี
ซึ่งสตินะครับ
ถูกปะ
มันบอกแต่ก็บอกต่างคนต่างไปแล้ว
ทองดำ
ยอม
ตอนเนี้ย
ผมยอม
ก็เพราะว่ามันโดนไอ้นี่ไง
โอเคครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับ
สวัสดีเพื่อนทุกปลาทุกท่านนะครับโอเคบ๊ายบาย เดี๋ยวแก้มือใหม่แน่นอนโอเคครับ
รู้ว่ามันนิสัยคล้ายๆหนู
ครับ
ครับโกกใหญ่ไง
คิดแต่ไม่ได้ก่อน
ใหญ่ครับ
เฮ้ยผมว่ามองไม่น่าจะใหญ่นะผมวัดเมื่อกี้เนี่ย
พี่ลูกไม่เงียบ
แต่เอาไอ้มาส่องเลยมาใกล้ๆเดินมาหน่อยเดินมาส่องหน่อย
พี่ต้องถือไป
อุ้ยลึงโอ้โหสุดยอด
ใหญ่มาก โอ้
โอ้ยลึงโล ร่วมโล8 ขีด
โอ้โหลึงกินครับกลางคืนปลาลึงกินแล้วครับ
ก็ว่าแล้วไม่เหมือนไอ้โกกวะ ลึงกินแล้วครับโอ้โ
ถ้ามีไฟ
กินแล้วดิ
ห
เป็นไงนะไปเอาไฟมา
แกงปลา ตัวนี้
ไปเอาไฟอุ้ยเหยื่อก็หมด
แกง งั้นไปแกงป่าที่บ้านตะปอนแล้ว
โอ้โหแกงปลาลึงเล่นแล้ว
งั้นเราไปแกงป่าดีกว่า
ให้ตายไป
เฮ้ยไม่เอา
แกงปลานะครับตัวนี้
เนี่ยมากิน
ก็ว่าแล้ว มันกินไอ้จงตีนทารถแดงจริงว่ะ
จริงหลุม
อันนี้คิดส่งท้ายนะครับเรายังไม่กลับกินของตาเน่งเดียว3 ตัวแล้วครับ
แต่มันหนาวแต่มัน
ปลาลึงซิวลึงครับผม
มันแข่งกันไม่ได้มัน
เนาะ
คนละฟิล
อ่ะอย่างนั้นเลยเหรอ
มันไม่ได้
มันคนละฟิวเลยเหรอ ใครตีใครตี ใครตีเบ็ดครับ <laughs> นี่ว่าลึงเนาะลึงกินแล้วเว้ย นี่ถ้าเรามาเฝ้านี่บ่อยๆนะตรงท่าที่ไกลตะไก่นะ ผมว่ากินอะ แต่ไม่ค่อยมีคนเฝ้านะ
เนี่ยผมมาตกคนแรก
มาคนแรกเลยตาเน่งมาคนแรกเลยไม่มีใครตกเลยครับลาวนี่ตาเน่งเอามาจากบ้านเองนะ ตาเน่งเอาลาวจากบ้านลาวแบบว่าพับได้นะครับผม
ไพ่ครับไพ่ครับ
ข้าว ข้าวแกง
นี่ฮะ ไอ้ลึงเอาแล้ว นี่ฮะยายได้โมโหครับเราจะเล่นรอบกองไฟกันเอ้าทุกคนนักเรียนไปซูรูซัมมารูกันบนรอบกองไฟเร็วๆ
ไม่ได้ ไม่โดนไฟลงไปโดน
ข้าลูกเสือ
ไม่ได้ไฟลงไปโดนเอ็นขาด
เชื่อไทย
นี่
ใจเคารพ
เอ้าซูรูซัมมารูซูรูมาจิกาเร็วๆเร็วๆ เร็ว
เมียได้บ้าจริง
เฮ้ย
ไปด้วยกันได้
เพลงรอบองไฟลูกเสือมาร้อง
ซูรูมาจิ
มัน
ไงนะ
กาเร็วๆ
อะไรเขาเรียกอะไรมันไอ้ดิกไอ้คิวไอ้เขาเรียกอะไรวะ
มี
มันได้กันแหละ
เดี๋ยวมีเพลงไอ้นี่
มันได้กันเนี่ย เคมีมาตรงกันเนี่ย
มีประตูกัน
เพลงลูกเสือ
นี่ฮะอ้าว
เดี๋ยวก่อน
ซูรูซัมมารูเร็วๆ
ไม่ใช่ซามารูมีเพลงหนึ่ง
โอ้โหซูรูมาจิกา
เพลงค่ายลูกเสือ
ซูรูมาจิกาอะไรนะ จินจินเนมสวัสดี จูรูมาจิกา
ไอ
เฮียแล้วลง
ไอคนหัวครัวมันมีซูเปอร์พอยต์ป่ะ
ลูกเสือรอบกองไฟเนี่ย
มีอะไร
ซุปเปอร์ตาย
ดูว่าตา
ไม่เราไม่เอาไอ้ นี่ละ ไอ้
เนี่ยเรา
สว่างมาก
เชฟกระตุยละ
เปิดเพลงรอบกองไฟอะ
คือตอนนี้เราไม่มีไฟมาเลยนะครับแล้วเรากล่าวว่าจะกลับก่อน
ตาย
6 โมงเย็นแต่ว่าเราก็3 กลมแล้วครับ <laughs> เราก็ติดลมบนนี่ครับ
โดนตำรวจจับมาตอนนี้เนี่ย
เราติดลมบน
สายก็รู้เนี่ย
เขารู้เลยว่ากูกินเหล้ามา
แม่แม่ลูกเสือ
เราติดลมบนนะครับ
นัดกันไว้ทำไมไม่มา
ดู เอาโลดมาตั้งแถว ซูรูมาจิกาเร็ว แล้วเนี่ยโอ้โหสุดยอดเลย คลิปนี้ผมขออนุญาตไร้สาระสักคลิปหนึ่งนะครับ
ยุงเลย
ยุงเยอะ
โอ้เลยจ้ะ
ไม่ลงมาไม่ใช่เผาไฟเอ็นหมดเลยนะ ท่านเอกวางเพลิงเนี่ยอันนี้ ดูชมหน้าคนวางเพลิงนะฮะนี่ฮะคนเดียวนะคนนี้คนวางเพลิง
หนูบอกเป็นการลูกเสือเนี่ย
<laughs> โอ้สบายมากเลยอ่ะโห
รู้ละไอ้ที่กินเอ๊ะแต่หยุดเอ๊ะไอ้ลึงแต่เมื่อกี้มานานแล้ว
ไอ้ลึงใช่ไหม ก็ว่าแล้วกินแล้วเอ๊ะ
กินดูลุง
มันกินมุมเดิมมุมไอ้รถแดงอ่ะ
ที่เราตีกันนะ
เขาว่าตีฝั่งซ้ายไม่แดกเลยนี่ฮะ
เอา เล็งต้นตาลอ่ะ
ในต้นตาลเลยนะตอนนี้เล็งไม่ได้ละไม่มองไม่เห็นแล้วต้นตาลน่ะ
ตีซ้ายไม่แตะเลย
ตีซ้ายไม่ได้เลยอ่ะ
ไก่ค่ะไก่ค่ะไก่
ต้องเล็งไอ้ตรงไฟไอ้แวบแวบแวบวิบวับวิบวับน่ะ
ได้บ้าน
นี่ฮะฝั่งตรงข้ามไม่ท่าตะโมนเลยนะฮะ
อันนี้จบเลยนะไก่อร่อย
ตอนนี้เราอยู่ที่ ท่าของไก่วัดลาดนะครับผมนี่ บรรยากาศนะครับบรรยากาศ
ก่อน
น้าปอนก็เมาแล้วฮะ เนี่ยดูกับแก้มกันนะ หมดกันแล้วฮะ
สองอ่ะ
เปิดซูรูซัมมารูได้มา
อะไรนะปล่อยลูกเสืออยู่
เปิดซูโอ้โหเพลงนี้มันตั้งแต่มันสมัยเพิ่งแบบเพิ่งเราเพิ่งเกิดแล้วนะสู้ซูรูซัมมารูไม่ได้เนาะนะ <laughs> โอ้สว่างมากครับนี่สุดยอดเลย
อากาศจริงๆ
ในเมื่อเราไม่มีไฟแล้วก็ทำอย่างนี้นะครับ
เลิกจะดีเป็นโทรศัพท์คุยกับหญิง
<laughs>
เพลงสมัยเราเป็นเด็กอ่ะ
ก็นั่นเองสรุปผลงานวันนี้นะครับปลากี่ตัวครับ
7ครับ
ตะโก6เนาะ
ครับเป็นเรื่องหนึ่ง
ปลาลึง1ครับ
เดี๋ยวมาถ่ายจนท้ายรถดีกว่ามันมืด
โอเคไม่มืดเนาะโอเคครับตอนนี้เราเผาไล่ยุงเพราะยุงเยอะมาก
เดี๋ยวเราจะย่างไอ้ปลาลึงกิน
<laughs> เพิ่งกินเลยนะในไฟนะฮะ โอเคครับ เราก็มีคลิปได้ปลาบ้างไม่ได้ปลาบ้างเนาะ
ตัวตาย
ตรงให้
เพื่อนๆนะทุกท่านอย่าเพิ่งเบื่อกันนะครับผมรบกวนกดติดตามไว้ด้วยนะครับช่องเราครับ
พ่อสัญญาว่า
ช่องเรามันสนุกเฮฮาครับ
เฮฮานะครับ
เอาหนูเปิดฟังเลยอย่าหนูลูกเสือนะ
มีสาระบ้างไม่มีสาระบ้างเนาะ
อันนี้ฟังเลย